เห็นได้จากนิยายน้ำเน่าบ้านเราเปลือกทั้งนั้น ฉากหนึ่งออกมาเนี่ยคุยแต่เรื่องพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อีกฉากหนึ่งขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อยู่แค่นี้ แล้วก็นั่งดูอยู่ได้พอกันทั้งคนสร้างกับคนดู พอกัน มันก็เลยสะสมให้ความทื่อๆขึ้นมาเลยคิดไม่ออก เพราะว่าคลังสมองไม่เปิด 2.4 ความคิดทำให้เราสามารถจับประเด็นได้เหมือนอะไรครับ จับปลาใหญ่ในน้ำลึก จับปลาใหญ่ในน้ำลึกไม่ใช่ปลาเล็กบนผิวน้ำตลอดชีวิต บ้านเราเป็นเมืองเป็นเหมืองเพชร ทำไมคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลี ชาติอื่นมาตัวเปล่า เขาเอาปลาใหญ่ไปเต็มหมดแล้วเราเอาแต่ปลาสร้อยปลาซิว เพราะสมองเราปิด คำเทศคำสอนของอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงเหมือนกัน สอนให้คนขี้เกียจสอนให้ไม่เป็นนักสู้ เชื่อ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 ครับอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานครับ แต่คุณต้องทำด้วย ไม่อาเมนเลย คุณต้องทำด้วย เพราะพระเจ้าสร้างเรามาอย่างดีอาเมนนะครับ พูดสิครับพระเจ้าสร้างฉันมาอย่างดี แต่แม้ดีที่สุดเรายังจำกัดนะเราถึงต้องพึ่งพาพระเจ้าไง แล้ว 2.5 ความคิดของเราทำให้เราเนี่ยเป็นคนมีปัญญา และการที่เราเป็นคนมีปัญญาตรงนี้สำคัญทำให้เราสามารถแยกแยะได้ เราจะรู้ว่าใครเป็นคนมีปัญญาดูว่าเขาแยกแยะได้ไหม ถ้าแยกแยะได้สะดุดไม่มี ไม่สะดุด มันเป็นเช่นนั้นแหละ เขาก็คน พลาดได้ผิดได้ ป่วยได้ไหมครับ เห็นคนป่วยแล้วสะดุดไหม มีนิกายเยอะนะฮะใครป่วยสะดุดกันเป็นแถวเลยแสดงว่าพระเจ้าลงโทษแน่ มีปัญหาเอาแสดงว่าพระเจ้าเครียดไปกันใหญ่เลยครับคริสตจักรเพี้ยนกันไปหมดเลยคำสอนไม่สมดุล พอผู้นำไม่สมดุล เพราะการเทศเนี่ยเป็นเหมือนกับ การปั้นชีวิตคน ครูเหมือนกันปั้นชีวิตคน ฉะนั้นหลักสูตรบ้านเรามันต้องเปลี่ยนอีกเยอะทีเดียวโอเคครับความคิดทำให้คนเราสามารถแยกแยะได้เอาตัวอย่างก โมเสสนั้นเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มาก นำคนอิสราเอล3 ล้านคน 10 ปีนะครับไม่อดอยากเลยไม่มีโรคเลย แต่โมเสสไม่ใช่พระเจ้า แยกแยะ เขาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาไม่ใช่พระเจ้า โมเสสเป็นผู้รับใช้พระเจ้าและเราเองก็เป็นคนของพระเจ้าอาเมนนะครับต้องแยกแยะระหว่างเคารพนับถือผู้นำ แต่ไม่ใช่บ้าผู้นำแล้วยิ่งนับถือผู้นำกลายเป็นพระเจ้าอันนั้นแสดงว่าเราไม่แยกแยะ ขอ เอากลับมาที่รูปเคารพบ้านเราเนี่ยเยอะ รูปเคารพดูขลังไหมฮะ ดูดีไหมครับ ดูน่ารักไหมครับดูน่าศรัทธาไหมครับ แต่รูปเคารพให้คำแนะนำได้ไหม รูปเคารพให้ปัญญาได้ไหม แล้วบ้านเราเป็นไงบ้างคนซื้อคนไหว้รูปเคารพเยอะไหม ทั้งให้คำแนะนำก็ไม่ได้ ให้ปัญญาก็ไม่ได้ เห็นแล้วก็น่าสงสาร ทุกศาสนา โดยเฉพาะยิ่งพุทธไม่ได้สอนให้ไหว้รูปเคารพ ตนเป็นที่พึ่งของตน พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา แต่พุทธศาสนาประเทศไทยมันมีพุทธพราหมณ์ผี แล้วก็ตามใจฉัน ขาดปัญญาเลยไม่รู้จักแยกแยะ ก็เหมือนที่พ่อเคยเล่า มีคนถามหลวงพ่อคูณ ว่าหลวงพ่อเขาห้อยหลวงพ่อคูณตั้ง10 องค์ แล้วทำไมหลวงพ่อไม่คุ้มครองเขาอ่ะ ทำไมเขาตาย ขาขาดแขนขาดบอกหลวงพ่อคูณบอกอุ้ยตอนมันขับล้อ120กูก็กลัวกูไม่อยู่แล้ว กูก็ออกกูเปิดแล้ว หลวงพ่อคูณน่ารักครับตอบดีมาก เพราะมันขับ120กูกลัวเลยครับ กูไม่อยู่แล้ว แล้วไอ้คนที่เอาหลวงพ่อคูณนะทั้งเห็นตายขาขาดยังเอามาล้างเสร็จยกมือท่วมมาห้อยต่อครับ แทนที่จะเอาคำสอนหลวงพ่อคูณมาปฏิบัติ รูปเคารพดูดีดูขลังแต่รูปเคารพให้คำแนะนำ ให้ปัญญาไม่ได้ ต้องแยกแยะ 2.6 สุดท้ายของข้อ 2 ความคิดของคนทำให้เราโตขึ้น เราทำให้เราโตขึ้น ร่างกายเราโตด้วยอาหาร แขนยาวขึ้นขายาวขึ้น อาหารที่บำรุงเข้าไปทำให้ร่างกายเติบโต แต่ส่วนชีวิตจริงๆด้านความ รู้ความเข้าใจความสามารถทักษะการมองรายละเอียด มันอยู่ที่ความคิด เราได้กินความคิดของนักปราชญ์ไหม เราได้กินความคิดของพระคัมภีร์ไหม ฝ่ายหนังสือก็มาปรารภกับพ่อเลยพ่อพูดถูกนะ หนังสือของเราขายน้อยก็ธรรมดาคนไทยไม่ค่อยชอบอ่านลูก แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไป ต้องฝึกให้อ่านหนังสือ ให้สนใจตรงนี้ เราเมื่อเราสะสมความคิดมากเท่าไหร่ก็ทำให้เราโตขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นเมื่อเราโตขึ้น ตรงนี้สำคัญเราจะเข้าใจผู้อื่นและตนเอง มากขึ้น บางครั้งเราก็ไม่เข้าใจเรา เพราะเราไม่โต และที่เราไม่โต เพราะเราไม่ได้กินความคิด ยึดมันไว้ รักษามันไว้เอียงหูของเจ้าจดจ่ออยู่กับคำสอนเรา แล้วเมื่อเราเติบโตผลก็คือ เราเข้าใจตัวเองและคนอื่นผลคืออะไรครับเราเป็นอิสระ พระเยซูตรัสเลยว่าถ้ารู้จักความจริง ความจริงจะทำให้เจ้าเป็นไทยยอห์นบท8ข้อ32เราจะรู้จักความจริง เราก็ต้องความคิดของเราจะต้องได้อาหาร คือสัจจะ ความจริง สุภาษิตบอกเลยคนโง่เชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน บ้านเรานี่ร้ายเลย ใครพูดอะไรปั๊บพูดมากๆคำโกหกก็เป็นความจริง คือเราเชื่อ แต่คนฉลาดเขาไม่เชื่อ ยิ่งคนยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาตั้งหลักไว้เลย When you read newspaper don't believe it หมายความว่าข่าวมันคือข่าว ข่าวกับความจริงคนละเรื่อง คนพูดพูดได้แต่จริงไหมต้องศึกษา ทุกเรื่อง ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนปิดแล้วเปิด แต่ค้นหาความจริงความคิดทำให้เราโตเมื่อเราโตแล้วเราจะเข้าใจ ผู้อื่นเข้าใจผู้อื่นเข้าใจตัวเองในผลคือเป็นอิสระ อิสระจากอะไรครับ เป็นไทยต่อตนเองคือจะไม่หลงตัว ในความดีเรามีความไม่ดีอยู่ไหม
มี
ใครไม่มีใครมีความดีตลอดไม่บกพร่องเลยยกมือหน่อย จะมาไหว้สัก100 ครั้ง ในความแข็งของเราเนี่ยมีความอ่อนไหม
มี
เราอ่อนแอหลายอย่างใช่ไหมครับ พ่อ70แล้วเป็นนักเทศน์53 ปี ยังมีความอ่อนหลายหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตลอด และในความอ่อนใครก็ตามที่รู้ตัวว่าอ่อนและปรับปรุงคนนั้นแหละครับ เริ่มแข็งแรงแล้ว และพระเยซูตรัสไว้ในยอห์นบท8ข้อ36ว่าถ้าพระบุตรจะทำให้เจ้าเป็นไท เจ้าจะเป็นไทจริงๆนั่นหมายความว่าคำสอนของพระเจ้า ฉะนั้นพวกเราจะได้เปรียบนะครับเราอยู่ที่จากที่สอนอย่างเนี้ย แล้วท่านมีหนังสือที่ทางโบสถ์ เขียนถูกมากในจักรวาลเลย ขอเล่าให้ฟังนะครับพลตำรวจโทไตรรัตน์อมตยกุลเนี่ยศิษย์พ่อ ท่านเป็นนักอ่านตัวยง แต่รู้ไหมว่าท่านเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสือพ่อเลย หนังสือทุกเล่มอ่านหมดแล้วอ่าน มากเลย อายุ51ติดยศพลโทแล้ว พลตำรวจโทแล้ว51เองนะ พลเอกไม่ต้องพูดถึงครับ พระเจ้าอยู่หัวนี้ทรงไว้วางพระราชฤทัย สมเด็จพระนางเจ้าคนรอบข้างนายตำรวจทุกคน ชื่อท่านชื่อเล่นชื่อโอเล่ ตระกูลอมตยกุลถามเลยว่าโอเล่ เอาความคิดอย่างนี้มาจากไหน บอกคุณพ่อนิรุตสอนคุณพ่อนิรุตเป็นใครเป็นบาทหลวงทางคริสต์ แล้วก็ข่าวก็ลือไป พ่อก็เป็นคนเล็กน้อยก็ร้องไห้ ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ฉะนั้นเมื่อเราเติบโตขึ้นเนี่ย ถ้าไม่โต ไม่มีทางพ้นครับ ต้นไม้ที่เตี้ยหนามคุมไหมครับ หญ้าคุมไหมครับแต่ต้นไม้ที่โตขึ้นหนามคุมได้ไหมครับ หนามคือความอ่อนแอความผิดพลาด ความไร้สาระ นกอินทรีเมื่อมันบินสูง มันจะเป็นอิสระ จากสิ่งแวดล้อม ที่มันบินขึ้นมาเป็นแต่หนองมีแต่ซากศพแต่พอมันสูงขึ้นไปอีก100 เมตรมีหญ้าเขียวไปอีก1,100 กิโลโอ้โหทะเลที่สวยงาม โลกไม่ได้มีแต่หนองน้ำซากศพ แต่มันยังมีทะเลที่สวยงามมันยังมี หญ้าที่เขียวสด คนเติบโตจะมองไกลครับและจะเป็นอิสระอิสระจากอะไร หลงตัวเองอิสระจากสิ่งแวดล้อมอิสระจากความเกลียดชัง พอพูดเสมอโกรธได้แต่อย่าเกลียด พูดตามพ่อครับโกรธได้แต่อย่าเกลียด ความโกรธเป็นอารมณ์ ที่พ่อเป็นคริสเตียนเพราะว่าพระเยซูไม่ปฏิเสธเรื่องอารมณ์ พระเจ้ากริ้วไหม กริ้ว แต่พระองค์ไม่ได้กริ้วเพื่อพระองค์เองกริ้วเหมือนกับครูโกรธศิษย์ที่ไม่ทำการบ้าน โกรธเหมือนพ่อแม่โกรธลูกที่ทำไม่ดี แต่รักลูกไหม ทำทุกอย่างเพื่อลูกไหม แต่โกรธลูกเพราะรักไหม อันนี้ไม่บาป ถ้าเราโตขึ้นเราจะปิดอิสระจากความเกลียดชัง เราโกรธ เรารู้สึกเสียใจเราเจ็บแต่ไม่เกลียด เรายิ่งรัก เพราะเขาอ่อนแอ อันนี้วุฒิภาวะมันก็จะเกิดขึ้นถ้าเรา ค้นหา ศึกษาลายเส้นชีวิตของเราที่หนาที่แข็งเนี่ยควรเป็นความคิดควรเป็นปัญญา เราควรมีความฝันแต่ไม่ใช่เป็น ผู้เพ้อฝัน พูดตามพ่อครับมีความฝัน ใฝ่ฝัน ไม่เพ้อฝัน กับตรงนี้สำคัญนะครับเราจะต้องเป็นอิสระแล้วเมื่อเราโตขึ้นเราเป็นอิสระจากความเกลียดชังจากอคติและสำคัญคือจากความเห็นแก่ตัว คนที่ฟังรายการวิทยุช่องแก้วอสมทเขาคลื่นแห่งความคิดเนี่ยช่องนี้ดีมาก 96.5 เนี่ย เขาจะเอา คำพูดนักปราชญ์ทั้งหลายทั้งปวง และนักปราชญ์ในนั้นทางพุทธก็คือพุทธทาสภิกขุ พุทธทาสภิกขุพูดอย่างนี้เรื่องความเห็นแก่ตัวเนี่ย การศึกษา ที่ทำให้คนฉลาดฉลาดเก่ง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 ยิ่งฉลาดก็ยิ่งเห็นแก่ตัว ยิ่งเห็นแก่ตัวโลกก็มีแต่พังทำลาย พอการศึกษาไม่ให้ศาสนาเข้ามาไม่มาควบคุมการศึกษาที่ปราศจากศาสนามาควบคุมทำให้คนฉลาดทำให้คนเก่งทำให้คนเห็นแก่ตัวและการเห็นแก่ตัวทำให้โลกเป็นทุกข์ ปราชญ์ทั้งหลายเห็นด้วยกัน แต่พระเยซูว่าไงครับ เรามาทำให้คำของปราชญ์นั้นสำเร็จครบถ้วนทุกประการ ปราชญ์พูดได้ แต่ปราชญ์ไม่สามารถทำให้คำพูดของท่านเป็นจริงได้แต่พระวิญญาณทำได้ครับ นี่คือข่าวประเสริฐของพระเจ้าครับและที่เรามาเชื่อพระเยซูก็เพราะเรื่องนี้ครับ พระคัมภีร์ไม่ได้ปฏิเสธตัวเราคุณค่าเรายังสูงแต่ตัวเราจะเก่งขนาดไหนเราจำกัดครับ แต่ผู้หนึ่งที่ไม่จำกัดคือพระเจ้าฮาเลลูยา โอเคครับสุดท้ายข้อ3ลายเมื่อเราได้ความคิด มีปัญญา เราก็จะเข้าใจลายเส้นชีวิต เราจะเข้าใจลายเส้นชีวิต ในเส้นชีวิตมันมี ลายเยอะ บางหนาแข็งอ่อนขรุขระเรียบ คดงอ เราจะเข้าใจลายเส้นชีวิต 3.1 เส้นชีวิตทุกคนนั้นมี2เส้นเท่า